โอ้โห
เฉพาะภูเดียวนี่ก็ใหญ่กว่าแขนแม่ค้าอีก
ใหญ่กว่าแขนแม่ค้าอีกนะ ไหนครับเม็ดเป็นไงครับมีเม็ดไหม
มีเม็ดไหมเนาะ
มีเม็ดหรือเปล่า โอ้โหเม็ดเล็กมากเลยเม็ดลีบ
เม็ดลีบครับ
เนื้อหนามากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูกนี้กี่โลนะฮะ
ลูกนี้ สิบโล
สิบโลเลย อ่ามาดูสิครับ ว่าสิบโลจะได้เนื้อกี่โลนะฮะ โลละกี่บาทครับ
ร้อยหกห้าค่ะ
ร้อยหกสิบห้าบาท ร้านก็จะอยู่ตรงโลตัส อ่า วัดฉิมนะครับ กรุงเทพมหานครนะมากันได้ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองโมงถึงประมาณ
อ่า ประมาณสี่ทุ่มค่ะ
ประมาณสี่ทุ่มนะแต่วันนี้หมดก่อนนะ
หมดก่อนค่ะ
ครับหมดก่อน
ไม่รู้มันออกไปข้างนอกหรือเปล่า
ตอนนี้เหลือลูกเดียวนะลูกนี้นะครับลูกสิบโลนะครับ
แต่ว่าภูใหญ่มาก
ครับ
แม่ค้าปอกเหนื่อยเลย
เหนื่อยแน่นอนลูกนี้ฮะ <laughs> อือหือ อันนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ
ค่ะ
มาจากไหนครับทุเรียนเนี่ยครับ
ทุเรียนของระยองนะคะ
โอ้ทุเรียนพันธุ์ระยอง
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
เฉพาะภูเดียวนี่ก็ใหญ่กว่าแขนแม่ค้าอีก
ใหญ่กว่าแขนแม่ค้าอีกนะ ไหนครับเม็ดเป็นไงครับมีเม็ดไหม
มีเม็ดไหมเนาะ
มีเม็ดหรือเปล่า โอ้โหเม็ดเล็กมากเลยเม็ดลีบ
เม็ดลีบครับ
เนื้อหนามากเลยค่ะ
เม็ดมีธุระ
เม็ดลีบนะไม่มีธุระ
อืม
นี่ สวยแกน
โอ้โห ภูนี่เท่าแขนเลยฮะ
แต่ละภูเท่าแขนใหญ่กว่าแขนแม่ค้าอีก
เท่าแขนเลย ครับใหญ่กว่าแขนไหมครับ เคยมานี่ใหญ่กว่าสิบโลไหมครับพี่ยาเนี่ยครับ
อ่า ใหญ่กว่าสิบโล
ครับ
มีติดมาไม่กี่ลูกค่ะ
โอ้ใหญ่กว่าสิบโลอีก
มีสิบสองโลสิบเอ็ดโลอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แต่ว่ามีมาไม่กี่ลูก
ครับ
แต่ว่านานมากกว่าจะเจอ
หายากนะฮะ
ค่ะ
ว้าวภูที่สอง
ใหญ่กว่ากล่องตัดออกไหม
<laughs>
ตัดแล้วก็ทิ้งไว้ ในเปลือก เข่งทุเรียนเนี่ยแหละ
สามภูนี้แม่ค้าเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยนะฮะลูกเดียวนะฮะ ดูเหงื่อออกเลยครับแม่ค้า
ค่ะ สั่งแล้วใช่ไหมคุณส้มตำ
ยังไม่จ่ายยังยังไม่ได้จ่าย
ยังไม่ได้จ่ายเพราะเขายังไม่บอกว่าเสร็จหรือไม่เสร็จ
เอ๊ะ
ยังไม่ได้จ่าย ยังไม่รู้ว่าเขาเสร็จหรือไม่เสร็จ
อ่าอันนี้ภูที่สามนะฮะ นี่ ไม่น่าจะมีเม็ดหรอกดูดูแล้วดูจากเนื้อแล้วฮะ
เม็ดลีบ
เม็ดลีบครับ
เม็ดมีธุระ
มันหนามากค่ะ
ครับผม
เนื้อหนามาก
เนื้อหนาจริง เหลืออีกหนึ่งภูนะครับ ภูเล็ก
มีเม็ดแถมมั่ง
ครับ
สามภูนั้นก็ คิดว่าเกินคุ้มแล้ว <laughs> เพราะว่าเฉพาะซื้อชั่งเนื้อนี่ก็น่าจะเกินคุ้มแล้วนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่นะ
อันนี้มีไหมเนาะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
อันนี้มีไหม หมดไหมอ้าวยังมีอีกเนี่ย
นี่มีหน่อยนะ
เหลือหน่อยนึง ไม่หมดไม่หมด เอ้ยยังมีเนื้อหมดเลยเนี่ย
มีเนื้ออยู่นิดนึง
อืม ครับ พี่ลองชั่งกันเลยครับว่าได้กี่กิโลครับ
ค่ะ ชั่งเนื้อแล้วได้สองโลสามค่ะ
อ่าสองโลสามอืมอันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ยังไม่ได้คิดราคานะฮะแต่ว่ารู้ว่าสิบโลครับ
สิบโลเท่าไหร่นะเมื่อกี้สิบ มันสิบโลหนึ่งหรือสิบโลสองคิดสิบโลถ้วนนะกันเนาะ
อ่าสิบโลสิบโลถ้วน
พันห้าพันหกร้อยห้าสิบจ้ะ
พันหกร้อยห้าสิบบาทครับคุณผู้ชมนี่นะฮะ